ส่วนทางด้านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมทีมยุทธศาสตร์พรรคนะคะก็ได้มีการแถลงถึงการเลือกตั้งว่าเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีค่ะโดยย้ำว่าการที่บางกลุ่มนั้นพยายามให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ ขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะว่าการเลือกตั้งนั้นทำถูกตามกระบวนการทุกอย่างแล้ว นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมทีมยุทธศาสตร์พรรคแถลงข่าวที่พรรคเพื่อไทยถึงการเลือกตั้งที่เสร็จสิ้นไปแล้วนั้นว่าพบว่าประชาชนทั่วประเทศมีความตื่นตัวในการใช้สิทธิเลือกตั้งอย่างมาก ซึ่งแสดงถึงความหวงแหนประชาธิปไตยแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่มีบางกลุ่มจำกัดสิทธิของประชาชนในการแสดงออกและบ่อนทำลายประชาธิปไตย ทั้งนี้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้แถลงการด้วยว่าขบวนการจำกัดสิทธิของประชาชนได้มีการร่วมมือกันหลายฝ่ายของอำนาจเผด็จการเพื่อมุ่งหมายทำลายรัฐบาลที่มาโดยชอบธรรมตามกระบวนการประชาธิปไตยโดยมีแนวทางทั้งการรัฐประหารและความพยายามให้เกิดเหตุจูงใจจากองค์กรอิสระเพื่อล้มรัฐบาลซึ่งกระบวนการดังกล่าวนั้นมีความเป็นไปได้ที่จะใช้เวลา สองถึงสี่ เดือนนับจากนี้เพื่อให้ประชาชนเกิดความไม่ไว้ใจพรรคเพื่อไทย
ขบวนการเพื่อทำลายประชาธิปไตยและปล้นสิทธิของประชาชน โดยเฉพาะสิทธิที่สำคัญที่สุด คือสิทธิเลือกตั้ง เป็นขบวนการภายใต้ใต้แนวความคิดเผด็จการ โดยร่วมมือกันหลายฝ่าย ตั้งแต่กลุ่มอนาธิปไตยปิดกรุงเทพมหานคร ขัดขวางการเลือกตั้ง กลุ่มการเมืองบางส่วน และกลุ่มองค์กรต่างๆ อย่างไรก็ตาม ในช่วงการจัดการกับพรรคเพื่อไทยประมาณ สองถึงสี่ เดือนนี้ อาจจะ มีการใช้วิธีการนอกรัฐธรรมนูญ และนอกกฎหมายอีกหลายประการ รวมทั้งคงมีความพยายามที่จะเรียกร้อง ให้มีการตั้งนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
นอกจากนี้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยยังระบุอีกว่าการที่มีบางกลุ่มไปยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญเพื่อขอให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะด้วยมาตรา หกสิบแปด นั้นเป็นการอ้างที่มั่วซึ่งการเลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นขั้นตอนที่ชอบด้วยกฎหมายทุกประการแต่ก็มีผู้ขัดขวางกระบวนการเลือกตั้งทุกรูปแบบทำให้เกิดปัญหาและเขตที่ไม่สามารถเลือกตั้งได้นั้นกกต.ก็ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จซึ่งมีกฎหมายรองรับอยู่แล้วหากเอาเหตุผลบางประการมาอ้างเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะก็จะเป็นบรรทัดฐานที่จะทำให้ประชาชนไม่สามารถเลือกตั้งได้เลยในอนาคต
ดังที่พรรคประชาธิปัตย์ และฝ่ายแนวคิดเผด็จการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยจะอ้างแบบมั่วว่าการเลือกตั้งวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบเจ็ด ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปด เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เห็นว่าเลื่อนการเลือกตั้งได้ โดยเป็นกรณีที่รัฐบาลและกกต.ต้องไปหารือกันแล้ว แต่กลับยังจะมีการเลือกตั้งต่อไป ซึ่งแนวคิดดังกล่าวเป็นสิ่งที่ขาดความชอบธรรม ขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมาย เพราะการเลือกตั้งที่ผ่านมานั้นชอบด้วยกฎหมายทุกประการ ส่วนเขตที่มีปัญหายังเลือกตั้งไม่ได้ ก็เป็นหน้าที่ของกกต.ที่จะต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นตามที่กฎหมายรองรับอยู่แล้ว
นอกจากนี้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ได้เรียกร้องให้ประชาชนตระหนักและติดตามการเคลื่อนไหวของกระบวนการล้มระบอบประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่อง และร่วมต่อสู้คัดค้านแนวทางเผด็จการที่คอยปล้นสิทธิของประชาชนในระบอบประชาธิปไตย